โอมชานติวันนี้วันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2024 เราจะมาฟัง คำพูดของอแวกบับตดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับตดาเมื่อวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2003 หัวข้อของเมอร์ลีในวันนี้ก็คือ พร้อมกับการทำงานรับใช้ให้วางแผนที่จะกลับมาสมบูรณ์ จงอยู่อย่างห่วงใยลึกล้ำที่จะกลับมาคำอาทิตย์ วันนี้พ่อชีว่าได้มา ที่จะเฉลิมฉลองจยานตีวันเกิดของการอวตารลงมาของท่านเอง และก็ยังของลูกๆกับลูกๆซาลิแกรมของท่านจยานตีของการอวตารลงมานั้นเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ลูกๆจากทุกๆที่ ได้วิ่งมาที่จะเฉลิมฉลองจยันตีของพ่อและของตัวเขาเองจยันตีนั่นก็คือวันของการอวตารลงมาของพ่อและของลูกๆนั้นเป็นวันเดียวกัน ความมหัศจรรย์นั้นก็คือวันเกิดของพ่อและวันเกิดของลูกนั้นเป็นวันเดียวกัน ดังนั้นวันนี้ ขอให้ลูกๆซาลิแกรมทั้งหลายจงมาที่จะให้การแสดงความยินดีกับพ่อหรือว่าลูกมาที่จะได้รับมัน ลูกได้มาที่จะให้ลูกนั้นก็ยังจะมาที่จะได้รับด้วย สัญลักษณ์ของการ อยู่ด้วยกันเหล่านี้นั้นก็คือว่ามีความรักอย่างมาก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 ระหว่างลูกและพ่อนี่แหละทำไมวันเกิดของลูกนั้นอยู่ด้วยกันแล้วลูกนั้นก็จะคงอยู่รวมกันตลอดชีวิตของลูกนั่นก็คือลูกจะอยู่ด้วยกันลูกเคยเห็นความรักเช่นนั้นไหม ในเรื่องของอาชีพของลูกอาชีพของพ่อและของลูกๆก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกแล้วอะไรคือสัญญาที่ลูกได้ทำขึ้นมา ลูกนั้นจะกลับไปพระรามดำดินแดนสูงสุดบ้านที่แสนหวานของลูกด้วยกันหรือว่าลูกนั้นจะไปทีหลัง ลูกต้องการที่จะไปด้วยกันมิใช่หรือดังนั้นมีความรักเช่นนั้นระหว่างลูกและพ่อ พ่อนั้น ไม่ใช่พ่อหรือว่าลูกจะสามารถทำสิ่งใดๆด้วยตัวของเขาเองได้ ลูกสามารถทำสิ่งอื่นใดได้ไหม ลูกสามารถทำสิ่งใดๆโดยปราศจากพ่อได้ไหม พ่อก็เช่นกันไม่สามารถทำสิ่งใดๆได้ และนี่แหละทำไมท่านจึงเอาการค้ำจุนของพ่อบรามาที่จะสร้างลูกๆบรามิน ปราศจากบรามินแม้แต่พ่อนั้นก็ไม่สามารถทำสิ่งใดๆได้ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตน ผู้ที่รับใช้ในขณะที่คงอยู่อย่างเป็นอิสระจากความอยากปรารถนาที่จำกัดสูงสักต่างๆ พ่อบรามาได้แสดงให้เห็นการพิสูจน์ของการอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะของกรรมต่างๆและการอยู่อย่างละวาง ท่านไม่มีบ่วงพันธะนอกจาก งานรับใช้ และความรัก ความอยากปรารถนาที่สูงสัก จำกัดต่างๆในการทำงานรับใช้ผูกลูกไว้กับบ่วงพันธกรรมนั้น ในขณะที่ผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้นจะคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากบัญชีกรรมนั้น ดังเช่นที่มีบ่วงพันธะของร่างกายและความสัมพันธ์ของร่าง ในหนทางเดียวกัน การมีท่าทีที่เห็นแก่ตัวบางอย่างในการทำงานรับใช้ก็ยังเป็นบ่วงพันธะ ให้คงอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะนั้น และ จากบัญชีกรรมอันสูงศักดิ์ต่างๆ แล้วจงมาเป็นผู้รับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตน คติพจน์ อย่าได้เก็บสัญญาของลูกไว้ในแฟ้ม แต่จงโชว์มันโดยการทำมันให้จบสิ้น อัจฉะ โอมชานติ